สวัสดีค่ะ สวัสดียามสายๆนะคะ โอ้โห คนสวยขึ้นต้นไม้ คนหนุ่ม คนหนุ่มจะลงหรือยัง คนสวยขึ้นต้นไม้ได้ยินเสียงนกนะคะ หนูจะจับนกค่ะ นกอยู่ตรงไหนคะ ลงมาค่ะ อุ้ยไม่เห็นไอ้นี่เลยอ่ะ อ๋อ ถ้วยฟู จาริม ถ้วยฟู เอามองไม่เห็นแล้วลูก เอาน่าจะไปกัดน้องอีกอ่ะ เอ้ากัดหางกัดตูดเลย เอ้ย ทำไมชอบกัดตูดจัง หืม ไม่เอาลูก มันไม่สวย ภาพไม่สวยลูก ภาพมันไม่สวย ไม่เอานะคะ อันนี้นะคะ น้องตะกิม น้องตะกิม อะคนสวย คนหล่อ โอ้โห เลียขนให้กันบนต้นไม้ด้วย มันน่ารักจริงๆ อันนี้ก็รับเล็บ รับเล็บ อันนี้ก็หืม น่ารัก ถ้วยฟู ถ้วยฟู เอาโอ้ ถ้วยฟูจะตก จาริม จาริม ถ้วยฟูจะตกแล้ว เอาสลิม สลิมขึ้นไปอีกลูก สลิมขึ้นไปอีกลูก อาจารย์เอ๋ โอ้โห มันสวยมากเลย โอ้ย หนูเป็นผู้หญิงแต่หนูเก่งมากเลย เป็นผู้หญิงที่เก่งมากเลยลูก นกอยู่ตรงไหน ดูดิ ดูสิ นกอยู่ตรงไหนครับ นกอยู่ตรงไหนค่ะ แล้ว เห็นไหม เห็นเป้า เห็นนกเป้าลูก โอ้ยปวดแขน ถ้วยฟูขึ้นไปนั่งทำไมอ่ะ ถ้วยฟูขึ้นไปนั่งทำไมครับ บอกหน่อยดิครับ มันได้ยินเสียงนกใช่ไหมครับ เอาเป่าเป่าครับ เป่าเป่าครับ เป่าเป่าหนู สีเหมือนดินเลย หืม นั่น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 ขึ้นแล้ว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  ขึ้นแล้ว ขึ้นตามน้องแล้วขึ้นตามน้อง อืมจุ๊บกันด้วย มีการแบบจุ๊บกันด้วย โอ้โหถ้วยฟูโอ้โหถ้วยฟูเก่งมากโอ้โห หล่อด้วย หล่อมากหล่อมาก โอ้โหหล่อจริงๆ หางก็กุด อือ หล่อไม่มีใครเหมือนพอกับไอ้เกิ้ลเลยซอยนี้ เกิ้ลหล่อที่สุดในซอย มีคนรู้จักไปทั่วหมู่บ้าน ครูเกิ้ล คนดังนะคะครูเกิ้ล ลงแล้วเหรอ ดูดิ ทำไมถ้วยฟูทำอย่างนี้ล่ะลูก อะไรสองใบนั้นน่ะ ฮะ ถ้วยฟู อะไรห้อยอยู่สองใบน่ะ น่าเกลียดอ่ะ ห้อยเอ้า ห้อยสองใบเนี้ย เอาหนังยางมาดีดเลยดีกว่า เอาหนังยางมาดีดไหม อืม โอ้โห มันเท่มากเลยครับมันเท่มากเลยครับ จึ้งไปเลยจึ้งไปเลยนะครับ เจ้ายิม เจ้ายิม อ่ะไม่เห็นเจ้ายิมอีก ดูถ้วยฟูดีฝ่า จึ้งเลยครับจึ้ง เจออะไรจึ้งเลย หืม ใครลูก อ๋อ โบโบ ดู Google ก่อน Google มา ตายแล้ว